สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปกรุงเทพนะคะ แพรวพราวส่งข่าวว่าว่าคือหอดให้มาอยู่น้ำจักสี่หามือแนวมาสั่นไปนอนน้ำบอดอยู่บ่ฮอดสี่
บ่
เป็นอย่าง
คอยคาดว่าคอยสิบ่ได้พื้น
<laughs>
นั่นครับเป็นแต่สา
วันนี้แม่ขับรถให้นะคะ เปลี่ยนกันขับเอาพี่น้องทั้งสี่ละเจ้านึงก็อยากอ่านอยากมีพอให้สูย้อนอย่างย้อนว่าบ่มีไผขับรถ
เอาก่อนก็ครับได้
เอาบ่
ฉันก็ขับได้ค่ะ อย่าหาข้อหรือช่องโหว่ค่ะ อย่าค่ะ
อยากอยากมีบทบาทบ่
อย่าอยากมีบุญปากค่ะ
เบื้องหลังจ้ะ
ไม่ก็คือแบบว่า ก็คือเราเวลาเราเหนื่อยไงเอามาแล้วแหงเถียงกันแหงเมื่อยตืมบ่
ฉันนี่เป็นผู้เมื่อยแห้งฉันเป็นผู้กา
นี่ระวังระวัง
เอออยู่ไปสิล่ะบ่มีแฟนดอก
ไม่ใช่หนาหนาว
ผู้จอบกระจอบอยู่ สิ่งลำโพงดัง
อีอยู่กลางนั่นนั่นหัวซ่าในเด้อนั่นจะสิสะอุสะอุยหลาย
เออบรู้ว่าเพื่อนนั่นทันกล้องมาเจ้าของด้วย
โอเค
เออ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่นี่ลุยนะคะกำลัง
อยากมีบทบาทอยากมีบทบาททุก
ทุกตอน
ยังไม่หมดว่ะตอนนี้แม่กำลังเป็นคนใจดีนะคะขับรถให้ลูกสาวนั่งแบบน่ารักเป็นลูกท่านทูต
ตอน
เออ
สะอุกสะอุยนะคะเธอ
สะอุสะอุย
หัวต่อ
ดีอ่ะมีบทบาท
กล่องคือสั้นเนี่ยสูเอ็มซี่เขาเลยสีเวียนหัว
เพิ่นก็ได้แต่ว่าลายตา
ลายตา
จักทำอะไรลายตาเพิ่นก็สิว่าอดสาดูเอา
เพราะว่าเรามีแผนที่จะแบบว่าจากวันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดงานเสร็จแล้ววันที่หนึ่งเราก็จะไปภูทับเบิกนะคะไปกินร่มชมวิวตากอากาศหนาวเอาสุดลอยน้ำไปอยู่
โอ้ยอะไรจะเป็นเพิ่นเนาะ
เอากูมองผู้เดียว ผู้ใดสิไปน้ำแน่นี่
เขาก็ใจอ่ะก็จะไปเบิดที่รถรถนี่ตัว
อีบูมไปอยู่บ่
ต้องรอดูงานกฐินอยู่บ้านก่อนแม่ว่ามันจะได้ไหม
อืมแม่จะควร
พวกรอดดูนี่แสดงมาบ่ได้ไปน้ำอ่ะคือตัด
แต่เท่านั้น
เอาไปทำบุญทำบุญ
นั่น
อืม
เราเบิ่งเงินเพจออกกันเด้อ
อีอันไปอยู่บ่
เราเบิ่งเงินเพจอยู่ระวังระหว่างดำเนินการอยู่แล้ว
นั่น ตัดไปอีกละสอง
อย่าเผาตัดหลาย
คือสองคนนี่เสียถือบ่ได้ละนี่
อยู่แล้ว
เออปานามาสิครับรถให้แม่นั่งพาแม่ขึ้นเขาไปเที่ยวนี่สองคนนี่เสียถือบ่ได้แล้วนี่
ชัว แม่ไม่จอดตลาด
ฮะ
เขาไม่อยู่เขาเนี่ย
กูกินมาแล้วเด้
ผมแม่เราเจ้าของ
เอาบ่
กูชุบกูชุบนะ
พูนพูนพูนสิพาไปจอดปั๊ม
กูกินมาแล้วนี่พอนะแล้วก็ครับเชิดไป
กูกินกูกินมาแบบนี้ป่ะ คือว่าไงเท่
ก็มา
แล้วก็ขับไปเลยเอา
แม่หูว่าผมตอนที่แม่มาผมหูก็ตื่นได้แม่นะ
เออกระสร้างสู้แล้วสู้ดันกูเทียงมาเทียงเคิงสู้พันตื่นอยู่
ฉันตื่นจ้ากูเลยไปเคาะของเกือบถึงด้าบัดเปิดออกมามันอีมาเลยประกาศดา
<laughs> อย่ามันด่าขึ้น
แม่
ตอนสี่เมษคอของฉันบดขึ้นบดเศร้าฉันกำลังสิรับกลับมาเปิดไฟอีกหันลุกขึ้นเอาไปใส่วันซี่ว่ากินเตะบอเขาไม่อีกเร็วๆสิกินบ่ฉันบ่กินวันซี่ฉันบ่กินกันนะ
บ้า
ฉันสิรับแล้วฉันก็ไม่ได้รับโอ้
ก็เลยบ่ได้นอน
ไม่ได้นอนเลยไปสามเทียมสองเทียมเนาะ วันนี้ไปปลุกอีเดย์ได้วันนี้
โอเคพี่น้องเดินทางไปกรุงเทพเจอกันที่กรุงเทพนะคะ ตอนเย็นเราก็จะไป อ่า บ้านบอสค่ะ
บอกว่าพี่บอยให้ซื้อผักชีฝรั่งมาเฮ็ดเจียวฮอน ได้ได้ผักชีลาวมา ได้ฮอดผักกะแยง
เดี๋ยวละ ฝรั่งก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าก็แข็งแห้ง
ได้ฮอดผักหนอกเอา
เดี๋ยว
หลาย
แจ่วฮ้อนทางสิงห์บุรีอาจจะกินอย่างนี้ก็ได้นะแม่
เขาจะกินกับลาบอันนั้นแหละ
เอออันนี้กินกับลาบได้อยู่แต่หมายถึงว่า ผักซี่นั่นแหมผักซี่ฝรั่ง
เนี่ยเนี่ย นี่นี่ผักชีฝรั่งกับพี่อยู่
โอเคโอเคโอ
โอ้เค บอยหน่อยบอยเอลซิง
โอ้โอ้แม่เมียแม่เมีย สิงห์บุรีเขากินอย่างนี้เจียวฮอน
วันนี้เราจะไปฮาโลวีนที่ช็อกโกแลตวิวนะคะ เดี๋ยวต้องแต่งตัวผีกันนะคะทุกคน นี่ทุกคนเขาแต่งผีกันอยู่ห้องออฟฟิศแต่เราก็แต่งเสร็จแล้วผมนอน บ๊อบบี้ก็แต่งเสร็จแล้วแต่ยังไม่แต่งตัวค่ะ
วันนี้มีเพื่อนไปด้วยไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าจำไม่ได้แล้ว
หรอเมื่อวานไม่ได้ชวนเพื่อนเหรอลูก
ไม่รู้เหมือนกันโทรหาเอเวอรีนแล้ว แต่ลืมโทรหาเพื่อนทั้งหมดเลย
หรอ หรอคะ
ไม่รู้ว่าจำได้
เกียวครับเกียวมาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนครับ
จะไปไหนกันมีแต่หน้าผีทั้งนั้นเลย
เกียว
เฮ้
<laughs>
มีแต่หน้าผีทั้ง
ไอ้ดิ
ไหน
นั้นเลย
ไอ้โก
ไหนไหนเกียวหันมาสิหันมาสวัสดีสิ ไหน ไหนทำหน้าผีสิลิตะ เกียวทำทำหน้าผี
เหมือนอังกฤษไม่ค่ะพี่แต่งหน้า
เกียวทำหน้าผีสิทำหน้าผี เกียวจะไปไหนครับ
ป้าไปหา
ไปฮาโลวีนเหรอครับ
ป้า ป้าหนูไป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 อะไรไปหาป๊อปปี้นะ
หือหือ ค่ะ
หน่อยนะ
โอเค เกียวไปไหมล่ะ
ไป
ไป
ระวังกลัวผี
เกียวเราอยู่กับป้าก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่ตัดเออเกียวกลัวผีเหรอ
กลัวผี
เกียวจะไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ
หนูกลัวผีหนูกลัวผีที่หนูจะแต่งหน้าหนูกลัวผี
<laughs> ทำไมกลัวผีแต่งหน้าผีเหรอลูก ไหนเกียวหล่อไหม
กลัว
หล่อเหรอครับ ไปเที่ยวให้ซื้อของมาฝากป้าด้วยนะป้าไม่ได้ไปนะ ป้าไม่ได้ไปนะครับ พี่กานี่ก็ใส่อันสไปเดอร์แมนไปปีนี้ก็ใส่สไปเดอร์แมนนี่พี่น้องอันมีอยู่ได้เสือพ่อนะ
แต่งหน้าให้นะคะ
แต่ว่าหาบ่เห็น ป้าหาเสือโครงกระดูกบ่เห็นไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
มึงพี่น้องเบิ่งตาเพิ่งมา
ไม่ได้
เกียว เอฟ ซี ถามว่าใครแต่งหน้าให้ครับ
แม่
แม่แต่งให้ครับ เกียวชอบไหม ชอบแล้วก็เต้นก่อนเต้น ดึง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  ใส่ชุดอะไรครับ ใส่ชุดอะไรครับ
เอ็มฮาโลวีน
ใส่ชุดฮาโลวีนเหรอลูก โอ้ฮาโลวีนหล่อมากเลย
นี่
โอเค อยากฟังเพลงเอ็นดีเอ็นดูหนูหน่อยจังเลย
แอนโนนูหน่อย แอนแอนโนนูหน่อย แอนตัวน้อยฉันอยากไปเด็กดี แอนโนนูหน่อย
ตื่นแต่เช้า
วิ่งออกไปเล่น
เพื่อนมาคอย ออกไปเล่นกัน
ไม่จำไม่จำเอานมไม่หน่อย
ไม่งั้นหนูคงจะ
ดู
หิวหน้าดู พอไปโรงเรียน
ครูสอนว่า
ให้เป็นเด็ก
ดี ให้ดื้อไม่สนจบแล้ว
เหรอจบแล้วเหรอครับปรบมือให้เกียวด้วยครับ สวัสดีครับได้ สวัสดีครับ เย็นนี้อย่างเงี้ย
สุขรักจนเป็นจนหัวใจป่องล่องลอยไปกับความสุขล้นปี ปาดาดาปา จะลอยบน ปาดาดาปา อยากให้เธอมาเดินมาเธอมาสนใจกัน คอยดูแลมาทำให้โลกงามตาแต่กำลัง
อย่าสู้กันอย่าสู้กัน
เต็มรูปโป เติมหัวใจป่องสุขรักจนเป่งจนหัวใจป่องล่องลอยไปกับความสุขล้นปี ปาดาดาปา ไปลอยบนฟ้าสีขาว ปาดาดาปา
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้ซันจะมาพูดถึงการจัดฟุตบอลวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ เจ้าภาพของเราเลยครับ ชินจูนะครับ ต้องขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยนะครับ <laughs> นี่ แล้วก็จะบอกทุกคนครับว่ามีคู่ เข้ามาแข่งขันกี่คู่รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังพร้อมกันนะครับ คือวันผู้แข่งขันนะครับ คู่เปิดเลยเป็นบอลหญิงครับผม เป็นบอลหญิงนะครับหนึ่งคู่นะครับ ต้องบอกว่าดีกรีของผู้มาปะทะกับแสงทอง เอส พี เนี่ยไม่ธรรมดาหญิงสาวคนนี้ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่มาร่วมสนุกสนานออกกำลังกายแข่งขันกันนะครับ เป็นคู่หญิงนะครับ เปิดนะครับ เป็นแข่งขันเปิดนะครับ ก็มีเงินรางวัลชนะเลิศ แล้วก็คนแพ้ก็ได้รางวัลเหมือนกันนะครับ เรามาสนุกสนุกกันนะครับ ส่วนต่อไปเราก็จะพักแล้วก็มีการ โปรโมชั่นของชินจูนะครับหนึ่งช่วง แล้วต่อไปก็เริ่มแข่งคู่แรกเลย ฟุตบอลชายมีคู่อะไรบ้าง เดี๋ยวผมอธิบายฟังนะครับ คู่แรกครับ เป็นทีมของเราครับ แสงทอง เอส พี ครับซันแพลครับ คู่ที่สองเป็นคู่ของทีมดาราครับ ละครหนังเจ้าของเรานะครับ จากจักรวงวงนะครับ ทางช่องมากสีเช่นกันครับ มาร่วมแข่งขันด้วยแล้วกันนะฮะ ทีมที่สามเป็นทีมนักร้องนะครับ เป็นพี่ชายผมเองนะครับ พี่นำทีมโดยพี่นันอนันต์แล้วก็ เห็นมีหลายท่านเลยนะครับ พี่เต้ย พี่เอฟ อิมบุญ พี่จานะครับ แล้วก็หลายๆคนเลยนะครับ อาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบ ทีมนักร้อง แล้วก็ ทีมของชินจู ทีมชินจูนะครับ เจ้าภาพของเราเลย แล้วก็อีกหนึ่งทีมครับ มาจากคุณนิลุยครับอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วจะเป็นแสงทองสายบีนะ เพราะนักกีฬาเราเยอะ ผมก็เอานักกีฬาของลิเกมาด้วยนะครับ ทีมงานลิเกมาด้วย หรือน้องๆที่อ่าเป็นช่างไฟช่างนวดเอามารวมด้วย เพราะเขาเล่นฟุตบอลเป็นนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆมาด้วย ทั้งหมดมีห้าทีมนะครับ ผู้ชายนะครับ เชียร์ทีมไหนมานะครับ สนุกแน่ครับงานนี้ จัดที่ไหนสถานที่ผมลงไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ แล้วก็บัตรขายเท่าไหร่ขายใบละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ซื้อที่ซัน เอฟ ซี นะครับ สำคัญเลยครับผมเราเองก็เฉลี่ยงานคอนเสิร์ตนะครับ เราก็เลยหาช่วงจัดกับชินจู เพราะว่าทางนั้นอยากจะจัดฟุตบอลเหมือนกันทางเจ้าภาพ ก็เลยได้วันที่ ยี่สิบแปด เพราะต่อไปก็เป็นงานเรายาวเลยนะครับ หนึ่งครับ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี ฟุตบอลก็เป็นสิ่งที่ผมชอบส่วนตัวอยู่แล้ว และหลายๆคนก็ชอบ ความเป็นผู้ชายชอบเตะบอลอยู่แล้ว บางคนก็ชอบกอล์ฟ บางคนก็ชอบ อ่าแบดแตกต่างกันไปนะครับ ยังไงก็ใครที่สายกีฬา หรืออยากจะเชียร์ หรืออยากสนับสนุนนะครับ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ซื้อที่ซัน เอฟ ซี นะครับ ซื้อได้แล้วครับ แฟนคลับหลายๆคนซื้อได้เลย หรือใครจะไปหน้างาน งานน่าจะเริ่มไม่เกินเที่ยงนะครับ แต่ทุกคนไปรวมตัวคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ เดี๋ยวยังไงขาดเหลือยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบนะครับ แต่สถานที่อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็ซื้อที่ตามลิงก์ด้านบนเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ